โอ้นี่ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เป็นวันทำการวันที่สี่ของเราครับ กับการขุดโคกหนองนาครับพิกัดที่บ้านตาเหืองตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แต่มันก็ทีมงานเพิ่งเติมเชื้อเพลิงครับเนาะ พวกเราเลยมา พามาชมกันครับว่าบรรยากาศแล้วก็ บ่อที่เราขุดไปเป็นยังไงครับเนี่ย ดูสิครับผมเรื่องของน้ำครับ สีสันของน้ำแล้วก็น้ำที่ ซึมออกมาจาก บ่อโคกหนองนาของพวกเราครับแล้วก็ความสวยงามของน้ำครับ ความลึกของน้ำตัวนี้อยู่ที่ประมาณห้าเมตรครับ จากน้ำที่ซึมขึ้นมาครับแล้วก็เรื่องของอที่ลงไปก้นบ่อครับ เป็นน้ำ ที่ใสแล้วก็ สวยงามมากๆเลยครับ แล้วก็พื้นที่ของท่านก็ เราก็ดินขึ้นมาก็เป็นดินเหนียวนะครับแข็งโป๊กนะครับด้านบน เป็นชิ้นงานที่ออกมาแล้วทำได้สวยงามจริงๆครับ สวยงามมากๆครับครับ รูปแบบแล้วก็ เรื่องของบริบทพื้นที่ของท่านครับ ที่สมบูรณ์แบบมากๆครับแล้วก็เรื่องของการ ก็สะดวกสบายครับตรงนี้ แล้วก็สีสันของน้ำที่ซึมออกมาให้ดู และให้มาดูคร่าวๆครับ เมื่อวานก็ทีมงานเราหยุดหนึ่งวันครับ เมื่อวานวันเลือกตั้งเนาะพวกเราก็ หยุดหนึ่งวัน วันนี้ก็จะได้มาขุดคลองไส้ไก่ช่วงเช้าครับ คลองไส้ไก่ให้ดูบ่อที่บ่อที่หนึ่งครับเนาะ ให้ดูบ่อที่หนึ่งจะพาไปดูผลงานบ่อที่ อ๋อบ่ออันนี้บ่อที่สองครับขุดที่สองแล้วบ่อที่สองเนาะแล้วบ่อที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับ จะพาไปดูผลงานของพวกเราฝั่งนู้นครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ มาดูบ่อที่หนึ่งครับ ที่จบไปแล้วครับวันนั้นครับ โอ้ลมแรงเหลือเกินครับเนาะอาจจะมีเสียงลงเข้ามาใน คลิปครับเนาะ น้ำสวยจริงๆครับแล้วก็ใสมากๆเลยครับน้ำออกเป็นสีฟ้าเลยครับ สวยงามอย่างกับน้ำทะเลครับผมนะฮะนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของโคกหนองนาโมเดลแล้วก็ พื้นที่แถวนี้ครับน้ำจะออกมาเป็นสีนี้ครับ พวกเรามายืนอยู่ดินเดิมเนี่ยนี่คือดินเดิมอยู่ที่ผมยืนเป็นดินเดิมเนาะ ความลึกของน้ำก็อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบครับเพราะว่า อยู่ตรงชั้นเบิร์มพอดีครับผมเนาะก็ชั้นเบิร์มตรงนี้เมตรห้าสิบลงไปแล้วก็ ด้านล่างลงไปจะเป็นอ่า ความลึกอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบครับ สวยงามมากๆครับ นี่ฮะ สวยจริงๆครับ สวยเกินคำบรรยายครับ คลิปนี้ก็ให้ดูเรื่องของความสวยงามของน้ำที่ซึมออกมาครับ จากโคกหนองนาที่เราขุดไปแล้วได้ สี่วันนี้ครับวันที่สี่เนาะ แล้วก็สภาพก็เริ่มดินก็เริ่ม ดินที่เอาขึ้นมาปั้นก็เริ่มแห้งแล้วครับ นี่ฮะ ความสวยงามมันคือมีโคกอยู่ฝั่ง อ่า ฝั่งหัวกระท้ายครับเพราะว่าหนึ่งเราออกดินมาซ้ายไม่ได้ครับออกดินมาซ้ายไม่ได้ขวาไม่ได้ ในแบบก็คือให้เราเข้ามุม เข้ามุมมุมมุมขวา เราสกายยาวมาใส่มุมขวาอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่า ถ้าเราขยับบ่อมาฝั่งนี้มันก็จะทำให้ตรงนี้มันจะแคบไปครับมันจะ ใช้เดินสัญจรแล้วก็ใช้ปลูก พืชไม่ได้ครับเพราะเราเลยขยับบ่อไปอยู่ตรงกลาง เราต้องแก้ไขสถานการณ์ครับกับบริบทของมันที่ พื้นที่ที่ ไม่ได้ตามแบบครับเนาะ แล้วก็ออกมาสวยงามครับผมนี่ฮะ เคลียริ่งพื้นที่เสร็จเรียบร้อยก็ ปั้นคันครับแต่ง slope เรียบร้อยครับฮะ สวยงามจริงๆครับผมถือว่า อ่าสวยงามมากๆเลย ขั้นตอนของวันนี้ก็คือพวกเราก็จะทำการขุดคลองไส้ไก่ครับอ่า อันนี้เริ่มขุดแล้วครับเนาะคลองไส้ไก่ จาก บ่อที่หนึ่งไปหาบ่อที่สองครับแต่ว่าคลองไส้ไก่ตรงนี้ก็จะไม่ไม่ชนไม่เข้าบ่อครับเราจะไปโยนถึงตรงมุมนั้นพอดีฮะถึงตรงโคกนะฮะ ก็คลองคณาทองคำก็จะไปเชื่อมกันเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้เราจะเชื่อมบ่อชนบ่อครับฝั่งนี้บ่อชนบ่อนู่นครับเนาะ สวยงามครับผมสีสันของน้ำนี่บรรยากาศสุดยอดครับ สวยงามเหลือเกิน อยากให้เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่สนใจเรื่องโคกหนองนาเข้ามาชม ช่องของพวกเราชมคลิปนี้ก็ ให้เห็นบรรยากาศแล้วก็ ถ้าท่านใดอยากขุดก็นี่ฮะ ติดต่อมาได้ครับเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับทิ้งเบอร์โทรไว้เลย จะให้เราไปดู หน้างานให้ก่อนให้เราไปออกแบบให้ครับ ทำได้ทุกอย่างครับเนาะออกแบบฟรีครับดูหน้างานฟรีครับเนาะ ให้คำปรึกษาฟรีครับ แต่ขุดก็มีค่าใช้จ่ายครับผมเนาะ อยากดูฝีมือแล้วก็เรื่องประสบการณ์ของพวกเราครับเนาะ พวกเราก็ว่าด้วยเรื่องประสบการณ์ครับ จริงๆโคกหนองนาครับไม่จำเป็นต้องไปรีดให้เรียบมากขนาดที่ว่านิ่มกริบครับอันนั้นคือทำให้มีความสุขครับแต่ไม่เกินเดือนเดียวครับเปลี่ยนทันทีครับ ที่รีดขนาดนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะได้ประโยชน์กันเนาะมันก็ไม่ได้ว่าดีมากมายอะไรเนาะ ยิ่งเป็นดินเหนียวเงี้ยนะ เราไม่ไม่ต้องรีดให้มันแน่นครับปล่อยอย่างเงี้ยให้มันเป็นดินมันโปร่งๆครับไม่ต้องแน่นครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวนี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้มวลดินที่ต่ำเพราะเจ้าของแปลงบอกว่าได้มวลดินที่ต่ำไม่อยากได้สูง เพราะว่าถ้าสูงมันจะปลูกเรื่องอย่างอื่นมีปัญหานะก็เลยว่าประมาณนี้สวยงามนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นไม่ใช่ที่รับน้ำกัน สามารถที่จะปล่อยน้ำไปได้ ให้ดูมุมนี้มาครับเป็นบ่อที่หนึ่งกับบ่อแรกที่เราขุดของโคกหนองนาแปลงนี้ครับ เราจะเดินให้ชมหลายๆมุมครับ วันนี้ก็จะมีการปักแปลงต่อครับอีกแปลงหนึ่งครับอ่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็นตำบลลำดวนเหมือนกันโคกหนองนาสามไร่เช่นกันครับ รูปแบบก็อันเดียวกันนะฮะ ของท่านขุดมาแล้วมีน้ำอย่างนี้ผมว่าได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เจ้าของแปลงก็ถูกใจมากๆเลยครับ ยังไม่ได้ถามเจ้าของแปลงว่าเมื่อวานนี้ได้ข่าวดีหรือข่าวอะไรเพราะว่า ท่านลงสมาชิก สภา ตำบลด้วยครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมที่เป็นบ่อไก่ครับที่จะยาวไปถึงบ่อที่ สองของเราครับเนาะ เนี่ยก็จะมีแต่ก็จะมีบ่อไก่กั้นอีกรอบนึงฮะ วันนี้น่าจะจบครับวันนี้เราจะน่าเคลียร์ริ่งทุกอย่างครับ น่าจะจบทั้งหมดครับในโครงงานของเราแปลงนี้ครับแต่ว่าเจ้าของแปลงท่านจะให้ทำตรงไหนต่อเติมหรือว่า งานนอกอีกเพิ่มเติมเราก็ยินดีครับเพราะว่าท่านบอกว่าจะให้ทำถนนครับ ก็เราเรียกของแปลงครับว่ามีแนวทางประมาณไหนครับเนาะ เราก็เลย อาจจะทำหน้าที่หรือว่าทำงานที่เราได้รับมอบหมายมาให้จบก่อน น้ำใสเหลือเกินครับ นี่แหละครับคือผลงานของเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับ กับงานโคกหนองนาของเรา ให้ชมบรรยากาศโดยรอบลมแรงมากๆครับลมเย็นครับ ช่วงนี้ก็สี่โมงกว่าครับหมายถึงว่า สี่โมงเช้าครับแต่ว่าอากาศ ก็ยังลมเย็นสบายเพราะอยู่ช่วงของช่วงหน้า หน้าหนาวครับเข้าหน้าหนาวครับปากแห้งหมดแล้วครับ พื้นที่โคกของท่านก็สวยงามเพราะเราไม่ได้ทำให้สูงมากครับแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ตรงโคกนี้ได้อย่าง มีประสิทธิภาพแน่นอนครับเพราะโคกเราใหญ่อยู่ครับเนาะ นี่ฮะ มีโคกหลายตัวเพราะว่าหนึ่งที่พื้นที่โคกต้องเยอะเพราะว่าการขุดออกมาดินมันจะไปอยู่ตรง หัวกระท้ายครับแล้วก็ตรงกลาง เพราะเราออกข้างไม่ได้ครับ มวลดินออกข้างไม่ได้เลยนี่ขนาด พวกผมมามาปักแปลงครับเนาะสมมติว่าแบบออกมาอย่างอย่างที่เราถือแบบมา แต่ถ้าเราทำตามแบบจริงเราจะไม่ได้ อย่างนี้ นี่เราขยับเพื่อให้อยู่ตรงจุดตรงกลางครับเพื่อที่จะให้ความสวยงามไปฮะ อ่า บ่ออยู่ตรงกลางเพราะว่าพื้นที่มันแคบครับเนาะบ่ออยู่ตรงกลางแล้วก็มันจะออกมาดูสวยงามเลยครับ อืม บางทีพวกเราก็จะขุดแล้วจะเอาตามแบบเป๊ะๆมันก็บางทีไม่ได้ประโยชน์เนาะไม่ถูกใจครัวเรือน แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์จากการขุดครับ ไม่มีคันนาทองคำ รถไม่สามารถที่จะสัญจรเข้ามาได้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับ เราสามารถที่จะทำทางให้รถเดินเข้ามาจาก นู่นครับเนาะจากปลาย จากต้นทางหรือว่าต้น แปลงของท่านเราสามารถที่จะมา เข้ามาถึงท้ายแปลงของท่านได้สบายครับ ใช้รถสัญจรได้อย่างสบายรถใหญ่รถเล็กวิ่งมาได้เลยครับเนาะ ปิกอัพคลิปมาวิ่งมาได้สบายๆเนาะ การทำโคกหนองนาบางทีก็ทำตามแบบก็ ถ้าสามารถที่จะเปลี่ยนแบบแบบแปลงตามหลังได้ก็ถือว่าเราก็อยากจะทำให้ สมประโยชน์กับ เจ้าของแปลงที่ร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ครัวเรือนที่เสียสละพื้นที่ตั้งสามไร่สี่ไร่เพื่อที่จะเข้ามาตรงนี้ครับงานพัฒนาชุมชน เนาะ นี่ฮะดูลมพัดแล้วก็เป็นน้ำเป็นประกายเลยครับแดดส่องลงมาแล้วสีสันของน้ำนี่คือว่าสุดยอดครับลงไปเล่นน้ำโอ้โห บรรยากาศได้บรรยากาศยิ่งกว่าทะเลครับตรงนี้เนาะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจครับเจ้าของแปลงก็บอกว่า ขุดเสร็จก็จะลุยเรื่องของการทำ ลุยเรื่องของ การปลูกพืชเลยครับปลูกต้นไม้ครับ ลุยเรื่องการปลูกต้นไม้ให้จบครับ ให้ดูหลายๆมุมหลายๆด้านครับอยู่มุมซ้ายมุมขวาครับ ให้ดูเนาะ แล้วก็ดูคันนาทองคำตรงนี้ครับสวยงามไหมครับ สวยงามมากๆครับปฏิปต่อกันอย่างสวยงามครับเนี่ย เชื่อมจากบ่อหนึ่งถึงบ่อสอง ก็ คลิปต่อไปเราก็จะให้ เพื่อนๆได้มาชมการขุด คลองไส้ไก่ของทีมงานพวกเราครับ กับความสวยงามในการรีดคันครับ โอ้บรรยากาศครับลมเย็นแล้วก็โอ้โห ทำได้สวยงามมากครับ สุดยอดครับผมแปลงนี้ออกมาเป็นความภาคภูมิใจอีกแปลงหนึ่งของพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับการ โคกหนองนาโมเดลของพัฒนาชุมชนครับผมเนาะ ลมแรงมากๆครับ ได้สัมผัสถึงลมบรรยากาศ ที่เป็นท้องไร่ท้องนาครับเนาะอยู่ตรงนี้ครับ ชมตรงนี้ได้ยินลมเสียงกว่า ดังกว่าคนบรรยายครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับกับงานโคกหนองนาโมเดลครับ สามไร่ครับการของหลวงครับพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าท่านใดหรือพี่ๆน้องๆท่านใดที่ อยากทำโคกหนองนาก็ ติดต่อมาได้เลยครับยินดีเนาะให้บริการทุกท่านครับสวัสดีครับ